รักมาก่อนใคร คืนช้าไป
มีเรื่องหนึ่งครับที่แบบต้องเอามาคุยกันให้ได้เลย คือมันน่าทึ่งมาก ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสาม ปี
สิบสามเองเหรอคะ
สิบสาม ครับ ย้ำว่าแค่ สิบสาม จัดคอนเสิร์ตเล็กๆ โรงเรียนตัวเอง แล้วในเวลาแบบไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ระดมเงินช่วยผู้ประสบภัยได้มากกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาท
โห
ตอนแรกที่ผมเห็นตัวเลขเนี่ย ผมนึกว่าผมอ่านผิดไปหลักหนึ่งเลยนะ คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
พอได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรกก็รู้สึกเหมือนกันเลยค่ะ มันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจในทางที่ดีมากๆ แล้วมันก็ทำให้เราต้องหยุดคิดเลยว่า เอ๊ะ พลังอะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนเรื่องแบบนี้ได้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินบริจาคนะคะ แต่มันคือปรากฏการณ์ทางสังคมเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชนหนึ่ง แล้วก็แบบขยายวงกว้างออกไปเร็วมาก
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยนะครับ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันว่า อะไรที่ทำให้เสียงเพลงของเด็กคนหนึ่งกลายเป็นธารน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วทำไมค่ำคืนธรรมดาธรรมดาที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ถึงถูกเรียกว่าเป็นคืนประวัติศาสตร์ของวงการลูกทุ่งไปได้
เป้าหมายของเราวันนี้คือการมองให้ลึกกว่าแค่ความสำเร็จที่เป็นตัวเลขนะคะ
ครับ
เราจะพยายามทำความเข้าใจว่าเรื่องราวนี้มันสะท้อนภาพอะไรในสังคมเราอยู่ อะไรคือสิ่งที่คนโหยหา อะไรคือสิ่งที่จุดประกายความร่วมมือได้มหาศาลขนาดนี้ แล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราได้ทบทวนนิยามของคำว่าศิลปินในยุคนี้กันใหม่ด้วยซ้ำ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของทั้งหมดเลยดีกว่า บรรยากาศในคืนนั้นที่หน้าโรงเรียน อะไรที่ทำให้ค่ำคืนนั้นมันพิเศษกว่าคืนอื่นๆ
ค่ะ บรรยากาศเนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญเลย
เขาบรรยายภาพไว้ชัดมากกับว่า มันไม่ใช่งานคอนเสิร์ตใหญ่โตแบบที่เราคุ้นเคยกันเลย
อืม
ไม่มีเวทีอลังการ ไม่มีระบบแสงสีเสียงระดับโปร แต่เป็นแค่เวทีเล็กๆ ที่ตั้งอยู่หน้าอาคารเรียนของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์
ก็คือโรงเรียนของน้องเองเลย
ใช่ครับ ที่ที่น้องต้นข้าวเรียนอยู่ทุกวัน มันคือบ้านหลังที่สองของเธอเลยก็ว่าได้
การเลือกสถานที่ตรงนี้นะคะ มีความหมายซ่อนอยู่เยอะมากเลยนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่มันคือการเลือกใช้พื้นที่ที่เป็นเอ่อพื้นที่แห่งความจริงใจของตัวเอง โรงเรียนคือที่เราเติบโตที่เรามีความฝัน การจัดงานในที่แบบนี้มันเป็นการส่งสารโดยไม่รู้ตัวว่า นี่คือตัวตนของฉัน นี่คือที่ของฉัน และฉันอยากจะทำสิ่งดีๆ จากที่ตรงนี้ มันทำให้ทุกอย่างดูจริงใจแล้วก็จับต้องได้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
จริงครับ แล้วภาพที่ทรงพลังมากภาพหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะ ก็คือแสงไฟในงานไม่ได้มาจากสปอตไลท์ดวงใหญ่ ๆ เลยนะ
อ๋อเหรอคะ
จะมาจากแสงแฟลชของโทรศัพท์มือถือของคนที่มาในงานนับร้อยนับพันคน ทั้งผู้ปกครอง เพื่อนนักเรียนชาวบ้านแถวนั้น คือทุกคนพร้อมใจกันเปิดแฟลชส่องไปที่เวที มันคงเป็นภาพที่เหมือนทะเลดาวเลยนะ
โห ภาพแบบนั้นมันมีความหมายมากกว่าแค่การให้แสงสว่างนะคะ ในทางสัญลักษณ์แล้วมันคือการบอกว่าพวกเราทุกคนคือสปอตไลท์ของเธอ มันไม่ใช่การดูการแสดงแบบมีระยะห่างระหว่างศิลปินกับคนดูอีกต่อไป แต่มันคือการที่ทุกคนในที่นั้น กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงนั้นจริง ๆ มันคือพลังของชุมชนที่มารวมตัวกันเพื่อสนับสนุนคนของตัวเองอย่างแท้จริงเลยค่ะ
แล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยจากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในงาน เขาบอกว่ามีภาพแรกที่ทำให้คนทั้งงานน้ำตาซึม
ค่ะ
คือตอนที่น้องต้นข้าวขึ้นไปบนเวทีแล้วพูดประโยคแรก ๆ สิ่งที่เธอพูดมันไม่ใช่การโปรโมตตัวเอง ไม่ใช่การบอกว่าตัวเองเก่งยังไง แต่เธอบอกว่าเธอขึ้นมาในวันนี้เพื่อทำหน้าที่ของมนุษย์ คนหนึ่งที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังลำบาก จากอุทกภัยทางภาคใต้โอ้โหคำพูดนี้จากเด็กอายุ สิบสาม มันหนักแน่นมากนะ
เป็นคำที่ทรงพลังแล้วก็เลือกใช้ได้อย่างน่าทึ่งมากค่ะ การวางตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการทำลายกำแพงทุกอย่างเลยนะ
ครับ
มันลดทอนความเป็นศิลปินที่อาจจะดูเข้าถึงยากลง แล้วยกระดับความเป็นเพื่อนมนุษย์ที่เท่าเทียมกันขึ้นมาแทน คนที่มาในงานเลยไม่ได้รู้สึกว่ากำลังมาดูต้นข้าว The Golden Song แต่รู้สึกว่ากำลังมาร่วมมือกับน้องต้นข้าว เด็กหญิงคนหนึ่งในชุมชนที่ลุกขึ้นมาทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่
อ๋อ
มันเปลี่ยนสถานะจากผู้ชมมาเป็นผู้ร่วมสร้างปรากฏการณ์นี้ด้วยกันเลยค่ะ
แล้วพลังของผู้ร่วมสร้างที่ว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นแค่นามธรรมเลยนะครับ มันถูกพิสูจน์ออกมาเป็นตัวเลขที่ ผมว่าหลายคนเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยจริง ๆ
เท่าไหร่เหรอคะ
ตัวเลขยอดบริจาคอย่างเป็นทางการคือ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า บาทกับอีก สิบ สตางค์ครับ
หนึ่งล้านแปดแสนบาท
ครับ
จากมินิคอนเสิร์ตหน้าโรงเรียน
ใช่ครับ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือไทม์ไลน์ของมัน ยอดเงินมหาศาลขนาดนี้เกิดขึ้นจากการรวบรวมในระยะเวลาแค่ สอง วันเท่านั้นเอง
แค่สองวัน
ครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในสภาวะปกติ
สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรที่ทำให้คนเชื่อมั่น แล้วก็พร้อมจะร่วมบริจาคได้เร็วแล้วมากขนาดนี้
อืม
ในยุคที่คนมักจะตั้งคำถามกับเรื่องเงินบริจาคเสมอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คำตอบมันอยู่ในวิธีการของน้องต้นข้าวเอง ทันทีที่สรุปยอดได้ เธอโพสต์ภาพสมุดบัญชีของธนาคารธกส ที่มีตัวเลขยอดเงินฝากเข้าปรากฏอยู่จริง ให้ทุกคนเห็นทางโซเชียลมีเดีย
เข้าใจเลย นั่นคือการสร้างความโปร่งใสแบบทันทีทันใด ไม่ต้องรอให้ใครมาถาม
ถูกต้องค่ะ การกระทำง่ายๆแค่นี้มันทรงพลังมหาศาล มันคือการบอกว่านี่คือเงินของพวกเราทุกคน และนี่คือหลักฐาน มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบและความจริงใจที่ชัดเจนที่สุด มันทำลายความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหมด แล้วก็เปลี่ยนมันเป็นความไว้วางใจ ภาพสมุดบัญชีภาพนั้นเลยกลายเป็นไวรัลที่ส่งต่อพลังบวกนี้ออกไปในวงกว้างยิ่งขึ้นไปอีก
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่คนในเหตุการณ์เล่าเลยนะว่า ยอดเงินเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย
ค่ะ
ดี แต่ไม่มีใครจินตนาการไปถึงว่า พลังของการรวมใจ มันจะมหาศาลและรวดเร็วได้ขนาดนี้
ถ้าเรามองภาพให้ใหญ่ขึ้นอีกนิด เรื่องนี้มันเหมือนมาตอกย้ำคำที่เราพูดกันบ่อยๆ เลยนะคะว่า หัวใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ครับ
บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าคำนี้มันเป็นแค่คำพูดสวยๆ หรือเปล่าในยุคนี้ แต่เรื่องราวของน้องต้นข้าวก็มาเป็นเครื่องยืนยันที่เป็นรูปธรรมมากๆว่า ความเอื้ออาทรมันยังคงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งในสังคมเรา
อืม
และมันพร้อมที่จะถูกปลุกขึ้นมาเสมอ แค่ต้องการหัวเชื้อที่มีความจริงใจมากพอเท่านั้นเอง และในกรณีนี้น้องต้นข้าวก็คือหัวเชื้อที่ว่านั้น
พอพูดถึงคำว่าความจริงใจ มันก็พาเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่น่าขบคิดมากเลย นั่นคือเรื่องความหมายของศิลปินตัวจริง ในยุคนี้มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ
เพราะนอกจากการกระทำแล้วคำพูดของน้องบนเวทีก็สะท้อนเจตนาที่บริสุทธิ์มาก มีประโยคหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้ เธอบอกว่า การที่คุณครูของหนูมีเวลาเตรียมงานแค่สองวัน แต่ยอดทานน้ำใจมันสูงเกินความคาดหมายไปมาก พี่น้องชาวไทยช่วยกันเยอะขนาดนี้ หนูซึ้งใจมากค่ะ
เป็นคำพูดที่เรียบง่าย แต่สะท้อนวุฒิภาวะสูงมากนะคะ สังเกตไหมว่า เธอไม่ได้ยกความดีความชอบให้ตัวเองเลย
ใช่เลย
แต่ให้เครดิตกับคุณครูที่ช่วยเตรียมงานและที่สำคัญที่สุด คือให้เครดิตกับพี่น้องชาวไทย ทุกคนที่ร่วมกันบริจาค
ครับ
มันคือความถ่อมตัวและความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ
นั่นสิครับ มันทำให้เรื่องนี้แตกต่างจากการแสดงอื่น ๆ โดยสิ้นเชิงเลย ใช้คำเปรียบเทียบที่คมคายมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าเวทีในคืนนั้นไม่ใช่เวทีประกวดที่ต้องมาแข่งขันกันเพื่อหาผู้ชนะ แต่มันคือเวทีช่วยชีวิตจริง ที่ทุกคนมารวมพลังกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
พอเป็นแบบนั้นแล้ว คุณค่าของศิลปินในสถานการณ์นี้ มันเลยไม่ได้ถูกวัดด้วยยอดวิวใน YouTube
อืม
หรือกระแสความนิยมชั่วข้ามคืน แต่มันถูกวัดด้วยสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นคือความเป็นมนุษย์ คือการใช้พรสวรรค์ที่ตัวเองมี เพื่อสร้างประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมให้คนอื่นได้จริง ๆ มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่า เราคาดหวังอะไร จากคนที่เราเรียกว่าศิลปิน แค่ความบันเทิง หรืออะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งที่ติดตาผมมาก คือภาพที่น้องต้นข้าวสวมพวงมาลัยที่ทำจากธนบัตร
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่เราเห็นกันบ่อยในวัฒนธรรมลูกทุ่งนะ แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือแววตาและคำพูดของเธอ ในขณะที่รับพวงมาลัยนั้น เธอกล่าวกับทุกคนด้วยความเกรงใจว่า หนูจะนำไปมอบให้ชาวใต้ทุกบาทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คำว่าทุกบาทนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การขอบคุณ แต่มันคือการให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าสาธารณชนเลย
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่าเธอเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คล้องคอเธออยู่นั้น ไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นความหวังและความไว้วางใจจากผู้คนนับพัน เธอแบกรับความรับผิดชอบนั้นไว้บนบ่าของตัวเองอย่างเต็มใจ ทั้งที่อายุยังน้อยมาก นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอซื้อใจคนได้จริง ๆ
การกระทำทั้งหมดนี้มันเลยเหมือนกับการสร้างมาตรฐานใหม่ โดยไม่ได้ตั้งใจเลยนะ ว่าศิลปินที่คนรักและศรัทธาจริงๆอ่ะหน้าตาเป็นแบบไหน
อาจจะเรียกว่าเป็นการทบทวนนิยามเดิมๆก็ได้ค่ะ ว่าศิลปินตัวจริงในสายตาของคนทั่วไป อาจจะไม่ใช่แค่คนที่มีพรสวรรค์สูงส่ง แต่คือคนที่ใช้พรสวรรค์นั้น เป็นสะพานเชื่อมน้ำใจของผู้คนเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสังคม
ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม
ใช่ค่ะ น้องต้นข้าวแสดงให้เห็นว่า ศิลปินสามารถเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในระดับชุมชนได้ และพลังของมันก็ไม่ได้เล็กเลย
พอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียา มันเลยเป็นมากกว่าแค่ข่าวน่าชื่นชมข่าวหนึ่งนะ
อืม
มันพาเราไปสำรวจพลังของความตั้งใจดี ที่บริสุทธิ์ ว่าเมื่อมันรวมกับความสามารถและความจริงใจแล้ว มันสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วมันก็ชวนให้เรากลับมาคิดจริง ๆ ว่า แก่นแท้ของการเป็นศิลปินที่อยู่ในใจคนน่ะ มันคืออะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ และถ้ามองในภาพที่กว้างที่สุด เรื่องราวของน้องต้นข้าว ไม่ได้จบแค่ยอดบริจาคหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะ
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสังคมเราในตอนนี้ว่า จริง ๆ แล้วเรายังโหยหาเรื่องราวดีๆ แบบนี้อยู่เสมอ เราพร้อมที่จะสนับสนุนความดีอย่างเต็มที่เมื่อเราได้สัมผัสกับความจริง ในยุคที่อาจจะเต็มไปด้วยข่าวสารที่ทำให้เราหดหู่ เรื่องราวแบบนี้มันเลยเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจและเป็นสัญญาณบวกที่ทรงพลังมาก ว่าสังคมไทยยังมีรากฐานของความเอื้ออาทรที่แข็งแรงอยู่เสมอ รอแค่วันที่จะมีคนมาจุดประกายมันขึ้นมา
จริงครับ และก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ในบรรดาเอกสารที่เราดูมา ผมว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้เราเห็นภาพของเด็กคนนี้ชัดขึ้น และอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อ
น่าสนใจค่ะว่ามาเลย
ก่อนหน้าที่จะมีคอนเสิร์ตนี้ไม่นาน น้องต้นข้าวเคยร้องเพลงเพลงหนึ่ง ที่ชื่อว่าอาลัยพระพันปีหลวง ซึ่งเนื้อหาของเพลงก็ชัดเจนว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและความผูกพันกับสถาบันหลักของชาติ
อืม
ประเด็นนี้ก็น่าคิดนะครับว่าการที่ศิลปินรุ่นใหม่คนหนึ่ง ที่เติบโตมาในยุคสมัยนี้ แสดงออกถึงการยึดมั่นในคุณค่าดั้งเดิมบางอย่าง ควบคู่ไปกับการอุทิศตนทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมอย่างชัดเจน
ค่ะ
การผสมผสานกันของสองสิ่งนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทางใจ ให้กับผู้คนในวงกว้างได้อย่างที่เราเห็นกัน
อือฮึ
และปรากฏการณ์นี้อาจจะกำลังบอกใบ้อะไรบางอย่างกับเรา เกี่ยวกับต้นแบบที่สังคมกำลังมองหาอยู่ในเวลานี้ก็เป็นได้
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋า อย่าลืม อย่าลืมนะคะ ไปโหวต ไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่า ได้ดูไหมคะ ดูเนาะ ไปโหวตด้วยนะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน